ด้วยบริบทพื้นที่อำเภอบางใหญ่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร สภาพสังคมของที่นี่จึงมีความเป็นเมืองใหญ่กึ่งชนบท ความเจริญที่มาพร้อมกับปัญหาไม่ต่างจากสังคมเมือง ทำให้คลองบางใหญ่ ซึ่งเป็นคลองสายหลักของอำเภอ มีปัญหาน้ำเสียเกินค่ามาตรฐาน ส่งผลถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนริมคลอง
ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช่วยกันเก็บสวะเก็บผักตบชวานะให้หมดสิ้นก็ขณะนี้ก็เก็บไปได้แล้วประมาณสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคลองบางใหญ่ตอนนี้เริ่มสะอาดมากขึ้นนะก็เป็นผลรูปธรรมมากขึ้น
นอกจากนี้สิ่งที่ตามมากับความเจริญคือปัญหาเรื่องการจราจร ถึงแม้จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด เนื่องจากโครงสร้างของผังเมือง แต่การบรรเทาความเดือดร้อนของคนในพื้นที่ก็เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต่างช่วยกัน
นะแรกๆก็ทุกคนก็แอนตี้นะแต่ช่วงหลังก็ดีขึ้นพอเห็นสภาพการจราจรที่มันคล่องตัวถึงว่าเราจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนหน้าที่ผู้ใช้รถถนนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็สามารถบรรเทาความรู้สึกนะที่เขาไม่ต้องอยู่บนถนนลงท้องถนนมากขึ้นก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ในส่วนของปัญหาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานด้านอื่นๆ รวมทั้งเรื่องอาหารปลอดภัย ก็ได้รับการใส่ใจอย่างทั่วถึง ทั้งการสุ่มตรวจสารเคมีตกค้าง มีการร่วมมือกันทั้งจากหน่วยงานเอกชนและองค์กรท้องถิ่น เพื่อช่วยการระดมทุนไว้สำหรับการช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบาง รวมทั้งเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็ก การรวมพลังกันของคนบางใหญ่ไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ที่นี่มีผู้ติดเชื้อสูงอันดับสี่ของจังหวัด มีการจัดการเป็นระบบ ทั้งตั้งศูนย์สื่อสาร รับส่ง ศูนย์พักคอยที่มีความเพียบพร้อมเท่าโรงพยาบาลสนาม มีการร่วมใจกันสู้ เรียนรู้ไปพร้อมกัน ทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่และผู้ป่วย และร่วมกันสรุปเป็นบทเรียนสำหรับการทำงาน
ผมแค่เป็นฟันเฟืองเล็กๆฟันเฟืองหนึ่งนะ ผมย้ายมาเดี๋ยวผมก็ย้ายไป แต่เขาเนี่ยต้องอยู่พื้นที่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนพชอนะให้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ยั่งยืนครับ